การจัดประสบการณ์ระดับประถมวัย ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ครูประจำวิชา นางสาวนาตยา สิทธาพิทักษ์พงศ์ ว่าที่ร้อยเอกนพรัตน์พรหมณี ผู้อำนวยการโรงเรียน อาจารย์ละอองพรหมณี ผู้จัดการโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลบ้านฟ้าใส สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนจังหวัดสุราษฎร์ธานี บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ ในชั่วโมงต่อไปนี้เป็นรายวิชาภาษาไทย การอ่าน หน่วยที่ สิบสี่ ประเทศเพื่อนบ้าน เรื่องการอ่านพยัญชนะไทย กิจกรรมฝึกการอ่านออกเสียงพยัญชนะนอหนูและมอม้า การฝึกการอ่าน ครูฝึกวิธีการอ่านออกเสียงพยัญชนะได้ถูกต้อง ครูอ่านนำให้นักเรียนอ่านตาม จากนั้นให้นักเรียนอ่านเอง เด็กคะ ครูมีปริศนาพาเพลินมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำถามกันเลย ฉันคืออะไร อยู่ในที่ล็อก เนื้อตัวสกปรก ลังแสนล็อกเอ้ย อีกครั้งหนึ่งนะคะ ฉันคืออะไร อยู่ในที่ล็อก เนื้อตัวสกปรก ลังแสนล็อกเอ้ย ไหนลองทายดูสิคะ ว่าเป็นพยัญชนะตัวอะไร เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลย พยัญชนะตัวอะไรเอ่ย นอหนูนั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปปริศนาพาเพลินข้อที่สองค่ะ เราไปดูคำถามกันเลย ฉันคืออะไร วิ่งไวสี่ขา วิ่งห่อไปมา ร้องว่าอีอี อีกครั้งหนึ่งนะคะ ฉันคืออะไร วิ่งไวสี่ขา วิ่งห่อไปมา ร้องว่าอีอี ไหนลองทายดูสิคะว่าเป็นพยัญชนะตัวอะไร เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลย พยัญชนะตัวอะไรเอ่ย มอม้านั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ หยิบหนังสือการอ่านคำภาษาไทยสถาบันวิจัยขึ้นมาเลยค่ะ ตามตัวอย่างของคุณครูเลยนะคะ เมื่อเด็กๆหยิบขึ้นมาแล้ว เปิดไปที่หน้า ยี่สิบ เลยค่ะ ในหน่วยที่ สิบสี่ เราจะมีพยัญชนะทั้งหมด สอง ตัวนั่นเอง พยัญชนะตัวที่หนึ่ง นอหนู พยัญชนะตัวที่สอง มอม้า เดี๋ยวเราจะมาอ่านทีละหนึ่งพยัญชนะก่อนนะคะ เมื่อเด็กๆเปิดไปที่หน้า ยี่สิบ แล้วใช่ไหมคะ พยัญชนะตัวที่หนึ่ง นอหนู เดี๋ยวเราไปอ่านออกเสียงพยัญชนะพร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กๆคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านออกเสียงให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบก่อนนะคะ นอหนูออกเสียงนอ จากนั้นให้เด็กๆอ่านตามคุณครูสามรอบนะคะ นอหนูออกเสียงนอ นอหนู ออกเสียงนอ นอหนู ออกเสียงนอ ต่อไปพยัญชนะตัวที่สองค่ะ มอม้า เดี๋ยวเราไปอ่านออกเสียงพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กคะ เดี๋ยวคุณครูอ่านออกเสียงให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบก่อนนะคะ มอม้า ออกเสียงมอ จากนั้นให้เด็กๆอ่านตามคุณครูสามรอบนะคะ มอม้า ออกเสียงมอ มอม้า ออกเสียงมอ มอม้า ออกเสียงมอ เด็กๆคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนพยัญชนะทั้งสองพยัญชนะแล้วอัดคลิปการอ่านมาส่งคุณครูด้วยนะคะ เด็กคะ คุณครูก็มีคำถามหลังสอนมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภาพที่หนึ่งกันเลยนะคะ ภาพที่หนึ่ง เราต้องเติมพยัญชนะตัวอะไรเอ่ย ไหนลองตอบคุณครูดูสิคะ พยัญชนะตัวอะไร เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลย พยัญชนะนอหนู ต่อไปภาพที่สองค่ะ ว่าเป็นพยัญชนะตัวอะไร ไหนลองตอบดูสิคะ เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลย พยัญชนะมอม้านั่นเอง เด็กๆคะ ในหน่วยที่สิบสี่ เราอ่านพยัญชนะทั้งสองพยัญชนะ พยัญชนะตัวที่หนึ่ง นอหนู พยัญชนะตัวที่สอง มอม้า เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ สิ่งที่ต้องรู้ ต้องทำ จำให้ได้ เด็กสามารถอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยได้แก่ นอหนู และมอม้า ออกเสียง นอ และมอ ได้ถูกต้องค่ะ ให้ผู้ปกครองอัดคลิปวิดีโอส่งให้ครูประจำวิชา เพื่อประเมินพัฒนาการของเด็ก เพื่อเลื่อนชั้นในโอกาสต่อไป ให้ผู้ปกครองอ่านข้อความแสดงความคิดเห็นให้น้องฟังด้วยนะคะ เด็กๆคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย